เสื้อผ้าชุดนี้ครับ ก็ Sarek ครับ Fjällräven Sarek เป็นเสื้อผ้า trekking แบบ traditional ก็สมบัติ ตัวใหญ่สามารถแบกเป้แล้วมันก็จะรัดตรงช่วงเอวพอดี ซึ่งจะมีช่องสำหรับใส่กระเป๋าถ้าเรารัดเป้ปุ๊บ ตรงนี้เราก็สามารถเอาของใส่ได้ hood ปรับได้ ใส่ได้กันฝนได้สุดๆตัวนี้ ปรับได้ทุกอย่างครับ ข้างหลังก็ปรับได้ ปรับองศานี้ได้ นะฮะ แล้วก็ข้างในเป็นเสื้อ Greenland Shirt อันนี้สีทามิกสีสวยนะฮะก็สามารถลงแว็กได้ แล้วก็ ไม่ร้อน
เป็นเสื้อเป็นผ้า T1000 เหมือนกันใช่ไหม
เป็นผ้า T1000 เหมือนกันครับ เป็นผ้า original T1000 ส่วน มาดูที่กางเกงครับ กางเกง Greenland Jean ครับผม Greenland Jean จะเป็นผ้า heavy duty ซึ่งเป็นผ้าสำหรับใช้งานหนัก นะฮะผ้าค่อนข้างจะหนา แล้วก็ จะเหมาะในการใช้ แบบที่แบบหนัก นิดนึง แต่ว่าก็ใส่สบายครับผม